สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่เกมเศรษฐีนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาต่อนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วผมก็ ทำตัวละครไว้นะครับ แล้วก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ อีอันนะครับ <laughs> พยายามจะเรียกอีอันนะ เพราะปกติผมจะออกเสียงว่าอีอันนะครับ เพราะว่ามัน ออกเสียงง่ายนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนะครับ <coughs> เฮเลนนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มาก่อน เพราะว่า เฮเลนมันเป็นตัวที่แบบ มาแปลกๆ คือถ้าผมให้ผมวัดความคุ้มมันก็ คืออารมณ์แบบ คือผมยังไม่เข้าใจไอ้ skill 2ตัวนี้ดีนะครับ เอาไว้ว่าเดี๋ยวผม ลองมาสรุปให้อีกทีแล้วกัน คืออย่างแรกเลยคืออีอันเนี่ย คือ มันไปถึงโอลิมปิกแล้ว 80% คือเรื่องสร้างแลนด์มาร์คแล้วดึงฝ่ายตรงข้าม ก็คือแบบ อารมณ์มันเป็นแบบเกมแรกๆอ่ะ คือถ้าจะให้พูดก็คือตัวนี้มันเป็นตัวปิดเกมเร็วนะครับ ก็คือ ต้องวิ่งไปโอลิมปิกบ่อยๆ ตัวนี้ <coughs> ถามว่ามันมี จุดด้อยไหม ก็ค่อนข้างจะมีนะ <coughs> แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันทำอะไรเราไม่ได้ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้เอาอะไรมาแก้ทางตัวนี้ก็ แบบจี้ป้องกันหรือไม่ก็หลุมดำอะไรเงี้ย ก็หลุมดำไปสร้างโอลิมปิกอะไรเงี้ย โอ้โห จุก เพราะว่าตัวนี้ไม่รู้ว่า ออปจี้ดูดที่มันแยกหรือเปล่า หรือว่าต้องทำตาม skill แล้วออปจี้ดูดถึงจะทำงาน แล้วก็ อันนี้ ไออีอันเนี่ย skill ติดตัว เอ้ย buff 13 วันเป็น ดาบของยอนออฟอาร์ก็คือเวลา ใครมาถึงเราก็คือชักไปเมืองที่แพงที่สุดนะครับ ก็ แตกต่างกับเฮเลนที่มี skill เบิ้ล3ครั้งแล้วเลือกพื้นที่ในแถวที่ต้องการแล้วสร้างเมืองนะครับ ไม่ได้รู้ว่าสร้างแลนด์มาร์คหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมกำลังงงกับออฟมันมากนะครับ ตอนนี้อ่านก็แบบมึนๆนะครับว่า เมื่อก่อสร้าง 30% จะซื้อต่อฝ่ายเดียว คือแบบ ซื้อต่อในแถวเดียวกันได้ คืองงมาก แล้วอะไรป้องกันการซื้อต่อ โอ้งง <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ อย่างแรกก็คืออีอันนะครับ มีจี้ติดตัวเป็นจี้ <coughs> เป็นจี้อันนี้นะครับ คุมเต่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือเราเบิ้ล ไอ้ทีมของเราเบิ้ลนะครับ เราจะได้บวก 2% ตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้ ไอออฟที่เราจะได้คือไอออฟเบิ้ลอะ ผมขอพูดก่อนนะก่อนที่เราจะไปรีวิว <coughs> มีเขียนบอกตรงนี้ป่ะ น่าจะแรก เนี่ยไอ้ออฟเบิลเนี่ย ทอยเบิลได้เพิ่มขึ้น 3% เนี่ย คือถ้าผมจะให้ผมพูดนะ ไอออฟทอยเบิลได้ 3% นี่ ไม่น่าเก็บ จริงๆมันก็ไม่น่า มันก็น่าเก็บเอาไว้ใช้กับเฮเลน เพราะว่าเฮเลนมันเน้นเบิ้ล แล้ว อย่างอื่นค่อยเอาไปลงกับอีอันนะครับ <laughs> จริงๆผมก็มีออฟคุมเต่าแหละ แต่ก็ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่า เฮเลนไม่มีตังค์อัพ <laughs> โค้ดเสริมเพจมาจากไหน โอเค เราไปจัดที่ก่อน <coughs> อันนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งอัพเสร็จเลยนะครับ จะเห็นว่าตังค์ไม่มีเลย เพชรก็ไม่มี ทองก็ไม่มี อีอันก็รอไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไม่มีการ์ดอัพ ไม่มี ไอ้นี่อีก ยังไม่ได้จริงๆด้วย แต่ก็ เดี๋ยวคงได้มั้ง เดี๋ยวผมขอ ดูความเข้าใจกันนะ คือการที่เราจะจัดที่นี่เราต้องดูจากตัวละครนะครับ ว่าตัวละครมันทำอะไรได้ แล้วเราจะต้องทำยังไงให้เป็นคอมโบนะครับ <coughs> คือถ้าเป็นของอีอันเนี่ยมันจะสร้างแลนด์มาร์กเลยไง แต่ของทีนี้ของเฮเลนมัน มันเขียนเอฟเฟกต์มึนๆว่ะ <laughs> โอเค ไปยังพื้นที่ที่ต้องการ โอเค ทีนี้ น่าจะต้องใส่แบบแปลน น่าจะไม่ต้องเน้นอันนี้นะ โอเค แบบแปลน 30 ตกแต่งตัวเอง โอเค ใส่ประมาณนี้แล้วกัน ผมจะลองด้วยว่าถ้าเบิ้ล3ครั้งแล้วมันจะออกทับกันหรือเปล่า อ่ะ เล่นดาบน้ำแข็งแล้วกัน เพราะว่า มันอาจจะได้เป็นคอมโบไง ถ้าแบบเบิ้ล3ครั้งเลือกไปเมืองแถบข้างๆเนี่ย คือมันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ มันคนละเอฟเฟกต์ของกับของอะไรอะ ไอตัวที่กดคู่ขี้แล้วได้นั้นเพิ่มอะ ได้เปอร์เซ็นต์ในการทอยเพิ่ม มัน skill คล้ายๆนั้นอะแต่อันนั้นเวลาตกเมืองตัวเองแล้วจะสามารถเลือกไปเมืองอื่นได้แต่อันนี้ ในแถวเดียวกันนะแล้วก็แต่อันนี้มันต้องเบิ้ล3ครั้ง ซึ่ง มันจะข้อเสียมากๆก็คือ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องเป็นเมืองไหม เพราะว่าถ้าเราเบิ้ลแถวๆมุมบนเงี้ยเราก็ไปบินได้นะครับ ตอนนี้หายใจไม่ออกเสียงกันจะแปลกๆ <laughs> ตอนนี้ก็ตีหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะมีใครเล่นกับเราเปล่า <coughs> แต่ก็ยังขึ้นคุณทำอีเวนต์แบบรัวๆนะ ไม่ได้มีความลดละเลย คือแบบ ขึ้นก็ขึ้นรัวๆ เอ้าไปทำไม เสียเวลาเนี่ยเอ้า เฮ้ย ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงนี้ไปนั่งเล่น Hearthstone อย่างเดียวเลย โอเคเราจะเจอเฮเลนด้วยนะครับ ดูเฮเลนเขาฝั่งเขาจัดที่อะไรมา จัดที่แพง จัดที่สร้างแป้น จัดที่ดึงนะครับ จัดที่ ทำร้ายเราล้วนๆเลยนะครับ เราไม่ได้เล่นสายล้มละลายเลยนะ เราเล่นคอมโบอย่างเดียวเลย เขาน่าจะออกแนวโหด เขาน่าจะ พยายามทอยเก็บเกาะก่อนหรือเปล่า แต่ผมไม่สนนะ ผมจะพยายามเบิ้ลให้มากที่สุดด้วยนะครับ เพราะว่า ได้บิน <laughs> ได้บินก็ได้ ได้เบิ้ลนะ แบบเป็นออกได้ไหม กลัวเขาเบิ้ล2อ่ะ โอเคเขาเบิ้ล2ไม่ติด ที่ว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับเรา น่าจะได้บิน ใครหนีมาทำให้เมืองแพงก็ได้ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกมาตรงนี้นะ เพราะว่า อ๋อ ซื้อต่ออย่างนี้เหรอ เริ่มมึนว่ะ คือกำลังมึนอยู่ว่าสรุปแล้วมัน รอบไหนแน่นะทำไมมึน เมื่อกี้ที่ออกมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยกำลังมึน น่าจะเป็นของสกิลติดตัวเปล่า ไม่น่าใช่อะของ สกิล เอ้ย น่าเป็น buff เมื่อกี้น่าเป็น buff ไม่น่าใช่ เอฟเฟกต์สกิลติดตัว กำลังมึนๆอยู่ฮะ บินได้ไหม
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ถ้าเราอยากแบบ กันสุดจริงๆก็
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ได้ไหม โอเค
2
เบิ้ล2แล้ว ทอยไกลๆน่าจะ
ตาฉันแล้ว
ปลอดภัยอยู่ โอเค จริงๆผมทอยเบิ้ล12ไป <laughs> จะได้จบเกมนะคือ
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> ไม่ได้เล่นนานนะ ก็เลยมึนๆ ทอยไม่ถึง แล้วก็ ทอยถึงแต่มันลดมาแล้วอะ เลยแบบเฟลๆไงไม่รู้ นี่เป็นอีอันก็แบบ <laughs> มหัศจรรย์ละ เท่าไหร่ 78 เขาก็บินไปแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
เราก็ปิดเกมเลยก็ได้นะ แต่ผมว่าจัดจี้แบบเขาก็โอเคนะ แต่ ผมจะเน้นสายแบบปลอดภัยอ่ะ คือแบบ
ตาฉันแล้ว
เล่นแบบ เล่นยังไง แต่ยังไม่ได้เบิ้ล3ครั้งเลยเนี่ย
ยอดนักลงทุน มาเลยมาเลย
ถือว่าแย่ <laughs> โหมาแล้วก็พร้อมเลย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้คราวนี้เจอกับอีอันนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราเป็นเฮเลน ไม่รู้สองคนนี้เป็นผัวเมียกันหรือไม่ <laughs> แต่มาพร้อมกัน น่าจะเป็น หรือเปล่า
Double 4
หรือเป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็น แต่ อันนี้คือเขา <coughs> น่าจะเพิ่งเล่นใหม่
Double 2
ถ้าเราแพ้ก็ ขอ ทำใจ พี่จะค่ะ ถามว่าทำไมผมใส่โข่งมา เพราะว่ามีออฟหลบหนีนะ กลัวเบิ้ล3ครั้งแล้ว นอกจากจะไม่บินแล้ว ไม่อันนี้แล้ว แล้วก็ <laughs> ชีวิตจะหาไม่นะฮะ
4เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะซ่อน ตาฉันแล้ว
โอ้ไม่ได้เลย
เสี่ยงดวง
ใส่ป้องกันเกาะไว้ก่อนโอเค
เลือกพื้นที่
คืออีออฟนี้มันออกยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หมดเข้าใจ <laughs> อีออฟเมื่อกี้คือมันคืออะไรแล้ว หมดเข้าใจอ่ะทำไมอยู่ดีซื้อเมืองชาวบ้านได้วะทำไมมันโกงอย่างเงี้ย ทำไมพระนางโกง <laughs> เดี๋ยวขอความเข้าใจกันนะ
Double 10
ที่มันบอกว่าซื้อต่อเมืองชาวบ้านแล้วห้ามซื้อต่อคืออะไรแล้วทำไมกูมึน จะเล่นหรือยังอ่ะยัง ฮะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไป
11
บินไหม
เสี่ยงดวง
ไม่ได้ไปอ๋อ ตาแรกก็ไม่ได้บินนี่หว่าลืมไปทำไมมึน อยากได้10กับ11นะครับจะเป็นอะไรที่แบบหน้าตาดีมาก แต่ก็กำลังงงอยู่ว่าทำไมซื้อต่อเมืองชาวบ้านได้นะครับ ขอเวลาสตันแป๊บนะครับ ใจเย็นๆโอ้โห ถ้าจะปูทางน้ำแข็งให้เรา เดิน หรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
ไม่ปู โอเค
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ผมเลือกที่จะสร้างเมืองเลยนะเพราะว่าไม่อยากสร้างแลนด์มาร์คนะ รีบจบเลย มันน่าจะ easy กว่า จริงๆอยากเบิ้ล2ตัดเมืองชาวบ้านได้ด้วยเว้ย ทีนี้มันเบิ้ลไม่ได้เว้ย ดูอีอันเขาไม่เล่นเลยนะ เพราะว่า อีอันมันจะโหดตรงที่อีอันจะต้องไปวิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับวิหารคริสตัล ไม่ใช่วิหารศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า skill จะติดก็ต่อเมื่อทำอย่างนั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าอีอันเรา ไม่ไปเลยนะฮะไม่มีความแบบต้องการไปเลย <laughs> ก็เลยแบบ นะ นี่เองไม่คิดจะเล่นเหรออะไรเงี้ย โหแต่เขามีอันเนี้ยบินด่วนบินพิเศษก็คือถ้าเขาเบิ้ล
4
โอ้บินด่วนแน่บินด่วนเราแพ้เนี่ย โหนี่เราแพ้ไก่ไปเนี่ยโอ้โห อยากสวดมนต์ดังๆ ขอไว้อะไร เดี๋ยวนะขอไปทำความเข้าใจกับ skill อีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
เกือบชนะแล้วเชียว ยินดีต้อนรับค่ะ
แต่จริงๆเราก็ยังไม่ได้เบิ้ล3ครั้งอยู่ดี จะได้เล่นถูก เมื่อก่อสร้าง อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือต้องสร้างเมือง เวลาที่อยู่แถวเดียวกัน แล้วไม่จะมีโอกาสซื้อต่อนะครับ ถือว่าโกงนะแบบ
เริ่มเกม
กูสร้างเมืองมาอยู่ดี มึงไม่มาเหยียบ มึงไม่ทำอะไรเลย มึงสร้างเมืองอยู่ดี มึงมาซื้อต่อกูเลย โอ้โห What the hell อารมณ์แบบกูจะต้องเล่นอะไรอะ ชีวิตกูคงจะต้อง
ตาฉันแล้ว
เล่นอลิสมา <laughs> แก้ทางเลยอะ โคตรจะแบบชีวิต
ตาฉันแล้ว
แล้วคือแบบใส่แบบเป็นมาไหมเนี่ย กำลังมึนอยู่ คือแบบแปลนไม่ออกเลยอะ คือแบบแปลนชั้นกี่เปอร์เซ็นต์ 30% ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ ตั้งแต่ส่งตาแล้วไม่ออกเลยสักตา โอ้อยากกราบไหว้บูชา คือแบบ นี่ถ้ากูแพ้ไก่อีกรอบนี่คือต้องลบเกมทิ้งแล้วมั้งเนี่ย
Double 10
ออโต้ คือดูลูกเต๋าเขา ลูกเต๋าเขาก็ไม่อันนี้
ตาฉันแล้ว
เขาก็ไม่มีลูกเต๋าเทพ ไม่มีห่าอะไรบวกเลย กูแพ้ โอ้โห อยากจะร้องไห้ บนเลยเพื่อก็ออก
สร้างแลนด์มาร์ค 5
ตอนนี้เราก็ดูรีวิวอีอันไปด้วยนะครับ <laughs> เนื่องจากเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสรีวิว
ตาฉันแล้ว
ก็ดูไปนะครับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ ที่จะสร้าง
นะครับ ก็ เรื่อยๆครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เราจะลองเบิ้ล3ครั้งให้ได้นะครับ เราจะยังไม่รีบจบเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ตาฉันแล้ว
ยังเบิ้ล3ครั้งไม่ได้เนี่ย หงุดหงิด โอเค เราจะยังไม่จบเกมนะ ปล่อยให้เขาออโต้ต่อไป
6
ทีนี้เราจะมาลองเบิ้ล3ครั้งนะครับ skill ออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือเบิ้ล3ครั้ง โอเค เราจะมาลองเบิ้ลกัน
6
เบิ้ลครั้งที่1นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค เบิ้ลไม่ออกเลย แย่จัง
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ครัวๆนะครับ อารมณ์แบบชาวบ้านไปเหยียบตายแน่นอน โอเค มันไปติดคุกนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลครั้งที่1
2ตาฉันแล้ว
เบิ้ลครั้งที่2ไหม โอเค
2ตาฉันแล้ว
เบิ้ลครั้งที่3เบิ้ลให้กูหน่อยไม่ได้เลยอะ โอ้โห มันจะออกมาทำไม ดู skill อ่านแสดงผล อ้าวชิบหายแล้วกูโดน โอ้โห นี่แหละ กูใส่มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ กูใส่มันมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
auto ก็ทำร้ายกันได้ โอ้โห ชิบหาย น่ากลัว 9เมื่อไหร่กูจะเบิ้ล3ครั้งเนี่ย คือมันมีความลำบากเหมือนกันนะ คือแบบชีวิตจะเบิ้ล โอ้โห
การป้องกันนะ
เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห มึงทำร้ายกูได้ลงคอขนาดนี้เลย นี่ขนาดมึง auto อ่ะ <laughs> นี่ขนาดมึง auto นะเนี่ย
12เสี่ยงดวง เลือกตาฉันแล้ว
แม่งไม่อยากเบิ้ล3ครั้งอะ ได้บินนี่จะบินไปเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เนี่ยมันเบิ้ล3ครั้งไม่ได้เลย ไม่สร้างอะ ถ้าสร้างแล้วเดี๋ยวที่โขงออกแล้วเดี๋ยวไม่ได้บิน
11ตาฉันแล้ว
ยังไงก็ได้ ไม่ไปเมืองชาวบ้านเด็ดขาด ผิด เฮ้ยเอาตังค์คืนมั่ง มึงจะเอาไปอย่างเดียวไม่ได้นะ ฝนตกข้างนอกไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ถ้าได้ยินแล้วมันดังก็ขออภัยนะ เนื่องจากว่า เราเบิ้ล12ไม่ได้เว้ย ถ้าเบิ้ล12แล้วเราจะตาย เนี่ยมันไม่เบิ้ลเลย จะให้เขาทำยังไงเนี่ย โห แม่งกันลายกูด้วย มันกลับมาแล้วแล้วกูจะ จบเกมยังไง คือกูจะเบิ้ล3ครั้ง <laughs> กูไม่ได้เบิ้ลจนมันแบบกลับมาแล้วอะ อารมณ์แบบออโต้ไว้ให้กูชนะอยู่แล้ว เฮ้ย แพ้ไหมเนี่ย อ้าว เอาเป็นว่า เบิ้ล3ครั้งนี้ยังไม่รู้นะ เนื่องจากว่าเราแพ้ไก่ไป2ตานะ แสดงว่าชีวิตผม กากลงเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้เล่นนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ เหตุเราขัดข้อง เอาเป็นว่าเบิ้ล3ครั้ง เอา คุณท่านไปดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วผมจะปล่อยไว้ ปล่อยเป็นปมไว้แค่นี้นะฮะ รายการต่อไปก็ อีอันนี่ก็ อีอันนะครับ ก็รอต่อไปนะ ขาดแสงของอีอันนะครับ แล้วก็ไม่มีการอัพด้วยนะ <laughs> ก็ รอต่อไปครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ อีอี